สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนเช่นเคยนะคะ มีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่เป็นขวัญใจพี่ๆหลายท่านแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ที่จอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สีแดงสวยๆตรงนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart New โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เลขไมล์ใช้งานแค่ ห้าพันหกร้อย กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนปี สองพันยี่สิบสี่ สามารถเช็คได้เลยคันนี้นะคะ สวยครบแบบรอบคันนะคะ ประกันศูนย์ยังเหลือเลย ใครได้ไปคันนี้ใช้ต่อแบบยาวๆได้เลยนะคะ สวยครบเลยคันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบใครถูกใจสีหายากแบบนี้ รีบจับรีบจองกันด่วนเลยนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ติดต่อเซลแอนได้เลย หรือจะแอดบ้านเขียวที่เบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ไฟด้านหน้าค่ะนะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนค่ะ มีไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับโลโก้สีโครเมียม สวยครบเลย ใครหารถรุ่นใหม่นะคะ ปีใหม่ไม่น้อย คันนี้ไม่เกินจริงแน่นอนนะคะ ใครชอบใครถูกใจ คันนี้ตกแต่งด้วยชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแบบรอบคันด้วย ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะนะคะเป็นสี two-tone ด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่มากนะคะ เจ้าของใหม่ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับคันนี้ หูกระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าแล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัว คิ้วกันสาดเนี่ยมีมาให้ครบทั้งสี่ด้านเลย กุญแจเป็น smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยครบเลย ใครชอบใครหาอยู่นะ เข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวให้ดูด้านใน ด้านในของเขานะคะ จะได้เป็นเบาะหนังผสมผ้าสวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ ด้านในใหม่มาก เลขไมล์แค่ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตเลยนะ น็อตต่างๆ โอ้โห ไม่มีรอยแกะขยับใดๆเลยค่ะ สวยครบทุกจุดเลยสำหรับคันนี้ ใครชอบนะ เข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลย นี่ ประตูต่างๆนะคะ สวยครบเลย ตรงนี้จะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตกกับสีดำนะ แล้วก็ด้านมือจับเนี่ย นี่เป็นโครเมียมเล็กน้อยนะคะ สวยครบเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่เสาบี เสาบีนะคะ นี่น็อตทุกตัวอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยครบเลย ใครชอบใครถูกใจ รีบเข้ามาดูตัวจริงนะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลย ตอนนี้สีนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเลยค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะ ด้านในนะคะ เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ สวยทุกจุดจริงๆสำหรับคันนี้ อ่ะ ดูได้เลย น็อตไม่มีแกะขยับใดๆนะคะ สวยมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนข้างมาแน่นอนนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยเล็กน้อยน่ารักเลยค่ะนะคะสำหรับการตกแต่งต่างๆของคันนี้นะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูซีลยางต่างๆนะคะของคันนี้ ซีลยางต่างๆไม่มีรอยลอกถลอกเลยนะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดนะคะ ด้านข้างนะคะล็อกเด็กนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอใหม่แน่นอนสวยเดิมแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้อ่า กระจกก็ Toyota นะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนิดหนึ่งด้านท้ายของคันนี้นะคะได้ชุดแต่งตกแต่งมาให้เรียบร้อยลงตัวสุดๆเลยนะคะใครชอบแบบแต่งประมาณนี้พอดีแบบนี้เลยนะคะอันนี้กล้องถอยมีมาให้ด้วย กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยป้ายทะเบียนไม่ต้องกังวลนะคะเรากำลังรอนะคะจัดโอนเป็นกรุงเทพอยู่นะคะเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้าเลยค่ะนะคะด้านท้ายสวยทุกจุดไม่มีที่ติเลย อ่าเดี๋ยวดูด้านในนิดนึง ด้านในของเขาเดี๋ยวไล่เรียงมาจากน็อตเลยนะคะน็อตทุกตัว สวยครบทุกจุดแบบมั่นใจได้เลยค่ะร่องน้ำต่างๆนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆนี่ไม่มี แตกมีลายเลยนะคะเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบไฟเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะสวยแบบมั่นใจนะคะคันนี้นะด้านท้ายค่อนข้างกว้างเลยค่ะสัมภาระใส่ได้เลย สามถึงสี่ ใบนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ๆนะคะต่างจังหวัดหรือ เที่ยวนะคะต่างๆสามารถใส่กระเป๋ากันไปได้เลยสำหรับคันนี้ อ่าน็อตทุกตัวนะคะแผงกันความร้อนต่างๆ สวยครบทุกจุดนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนิดนึง ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะคะก็อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ยังไม่มีการใช้งานชุบอุปกรณ์ใดๆเลยนะคะ นี่ด้านท้ายให้ดูกันแบบเรียวๆเลยค่ะเดิมแท้เม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะน็อตเดิมแท้สีแต้มเดิมแท้โรงงานต้องแบบนี้เลยนะคะสวยครบปีใหม่ไม่น้อยคันนี้ไม่เกินจริงค่ะใครหาอยู่นะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้ สวยทุกจุดเลยนะคะด้านข้างก็ไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆนะคะ อ่าแผงประตูต่างๆก็สวยครบทั้งสี่ด้านแบบมั่นใจได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่น็อตต่างๆนะคะไม่มีรอยแกะขยับใดๆด้านท้ายนะคะค่อนข้างกว้างเลยค่ะพี่ๆขานะคะโดยสารได้เลย สี่ถึงห้า ท่านสำหรับคันนี้กว้างๆนั่งกันสะดวกสบายด้านนอกได้เป็นสีแดงด้านในนะคะสีดำล้วนนะคะสวยเลยเดินตะเข็บด้วยสีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะเบาะใหม่กิ๊กเลยนะคะคันนี้โอ้โห ไม่รู้จะบอกว่าน้องป้ายแดงดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าใหม่จริงๆนะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถก็เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ อ่าเหลี่ยมสันคมต่างๆไม่มี รอยบุบลักยิ้มเลยสวยมั่นใจกุญแจ smart keyless ให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึง ด้านในฝาประตูนะคะ คันนี้นะฝั่งคนขับนะคะ นี่ร่องน้ำซีลยางต่างๆ อยู่ครบนะคะ เดิมแท้ กระจกก็โตโยต้า นี่ฝั่งทางด้านนี้ก็ โอ้โห พี่ๆจ๋า คันนี้ไม่คำว่าใหม่ไม่เกินจริงแน่นอนนะคะ ลำโพงมีมาให้ อ่ะ มาดูที่ฝาประตูกันนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ ก็อันนี้เป็นหูกระจกมองข้างนะ ตรงนี้ก็ปรับตามระดับสายตาของคนขับได้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูน็อตกันที่เสา เอ ด้านใน ไม่มีรอยแกะขยับเลย สวยมั่นใจนะคะ ด้านล่างนะ นี่ เติมน้ำมันฝากระโปรงท้ายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่เสา บี โอ้โห พี่จ๋า เดิมกว่านี้ไม่มีแล้ว สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สครับเพจต่างๆของรถคันนี้อยู่ครบทุกจุด อ่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้าง มุมกว้างของห้องผู้โดย เอ่อ ห้องคนขับนะ นี่ อ่ะ มาเดี๋ยวแอนไปสตาร์ทให้ดูนะคะ กุญแจก็สวยครบเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กุญแจก็ใช้งานง่ายเลยพี่นะคะ ล็อกนี่ อันนี้ล็อกนะคะ อันนี้ปลดล็อก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเปิดกระโปรงด้านท้ายจากรีโมทได้เลยมา ปุ่ม Engine Start มีมาให้เรียบร้อย กดไปเลยค่ะ อ่า ขอหมุนพวงมาลัยกลับนิดนึง นี่พี่ๆดูที่หน้าจอ ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ นี่ให้ดูเลขไมล์เลย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะ สวยครบ มาแบบจัดเต็มแบบดิจิตอลนี่ มาดูหน้าจอด้านกลาง หน้าจอด้านกลางแบบทัชสกรีนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเชื่อมให้ดูนะ นี่บลูทูธก็เชื่อมไปเลยค่ะ นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้นี่ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อได้เลยค่ะ Bluetooth ยู เอส บี นะคะ สามารถใช้งานที่หน้าจอคันนี้ได้เลย นี่หน้าจอขนาด เก้า นิ้วด้วยค่ะพี่ๆขานี่ค่ะ ตั้งค่าต่างๆ สามารถใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยครบเลยค่ะ ถัดลงมานะคะ เป็น Air Air Auto นะ เป็นแบบตัวเลขแบบดิจิตอลนี่ แรงลมนะคะ นี่ปรับได้เลย อ่า นี้เป็น แอร์นะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นพัดลม นี่ปรับได้เลยค่ะ ชอบร้อนชอบเย็นปรับได้เลยนะคะ ด้านล่างเถิบลงมาค่ะ เป็นชาร์จแบตชาร์จไฟนะคะ ชาร์จแบตได้เลยนี่ตรงนี้ ยังไม่ได้แกะเลยพี่ๆ นี่ค่ะ ชาร์จแบต ยู เอส บี ต่างๆนะคะ ชาร์จได้เลยจากตรงนี้ ตรงนี้ก็มีวางของให้เล็กน้อยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือแบบ manual นะคะ อย่างนี้นะ สวยเลย ตรงคอนโซลด้านกลางก็มีวางแขนเล็กน้อยนะคะ ออกสีน้ำตาลนิดนึงนะ สวยครบเลยค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้นะคะ ระบบนิรภัยของเขาก็มีมาให้ครบนะคะ กันลื่นมีมาให้ กันสัญญาณกันชนนะคะ คันด้านหน้าก็มีมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ ระบบนิรภัยถือว่าความปลอดภัยดีเยี่ยมเลย คันนี้ Airbag เจ็ด ใบนะคะ ความปลอดภัยจุกๆเลย และพวงมาลัยสามารถปรับได้นะคะ สูงต่ำได้เลยค่ะ ตามสรีระคนขับนะคะ เบาะก็เช่นกัน เลื่อนถอยได้ ยกขึ้นได้ ลงต่ำได้เช่นกันนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สำหรับคันนี้นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยครบทุกจุดนะ สำหรับคันนี้ อ่า กระจกก็มีมาเช่นกันนะคะ สวยๆเลย นี่ตรงนี้ อ่า มีเก็บของเล็กน้อย ไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะ ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย สวยครบเลยพี่ นี่กล้องบันทึกก็มีมาให้เรียบร้อย เจ้าของใหม่ แทบจะไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดิมแท้มากับคันนี้จัดมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ อ่า มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart New ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เลขไมล์ใช้งานแค่ ห้าพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดค่ะ เครดิตดีฟรีดาวไปได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะคะ สำหรับโปรโมชั่นที่เราจัดให้ ใครอยากรู้หรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หรือสะดวกโทรมาได้เลยเช่นกันนะคะ แอดบ้านเขียวมาก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอนขออนุญาตลาไปก่อน สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ